พูดถึงโควิด สิบเก้า ว่าไม่มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
แล้วไข้เลือดออกล่ะคะ
มีแล้วครับ เรามีบ้างแล้วนะครับแต่แต่ว่าแต่ว่าเราก็พยายาม
อา นั่นแหละ
คือวิธีการป้องกันโรคดีที่สุดคือการไม่ให้เกิดโรคนะครับ ซึ่งเราก็พยายามมีมาตรการรองรับในส่วนต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องต้องใช้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายของสาธารณสุขหลายๆส่วนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของคุณหมอคุณพยาบาลก็จะดูแลเรื่องการการรักษานะการให้สารน้ำการการ เช็คไวรัสไซของเด็กๆของน้องๆที่ป่วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ทราบมาว่าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย กลุ่มอายุที่พบว่าเป็นโรคไข้เลือดออกมากที่สุดเนี่ย เป็นกลุ่มที่กำลังเป็นวัยรุ่นเลยยี่สิบถึงยี่สิบเก้า
กลุ่มน้องๆนี่แหละครับกลุ่มน้องๆนี่เลย
ป
ถูกต้องครับกลุ่มน้องนี่เลย
ี น่าจะเกิดจากปัจจัยอะไรคะคุณหมอ?
นะครับ คงเป็นเพราะว่าเขามี activity ในในพื้นที่ค่อนข้างมาก
กลางแจ้งเยอะเออ
ใช่ครับก็อาจจะมีโอกาสเกิดส่วนนี้ได้นะครับ
อา ฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่นแล้วจะไม่ป่วยนะคะยุงเขาก็เลือกคนหนุ่มแน่นนี่แหละค่ะในการเจาะเลือด
ครับผม
เนาะ อาจจะแบบเลือดหวานข้น
<laughs> ครับ
ดี อะไรอย่างงี้นะคะ พูดถึงแนวทางป้องกันในการป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ นอกจากมาตรการ สาม เก็บ การดูแลตัวเองภายในบ้านทำอย่างไรได้บ้างคะ? ค่ะ
เอ่อในในบ้านคงต้องดูแลเรื่องสุขลักษณะนะครับของในบ้านนะครับต้องดูว่ามีภาชนะมีอะไรที่มีโอกาสจะเกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ต้องช่วยกันเก็บในส่วนนี้นะครับกรณีที่
ค่ะ
ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคแล้วป่วยแล้วนะครับกลับมาที่บ้านเนี่ยทางทางการแพทย์ก็แนะนำว่าควรใช้ยาทาป้องกันยุงนะครับถ้าถือว่าเรามีเชื้อโรคอยู่ในตัวนะครับก็เป็นการลดการแพร่ระบาดแพร่เชื้อโรคเชื้อไวรัสในในบ้านในชุมชนด้วยนะครับก็ต้องทายาต่อเนื่องกันอย่างน้อยก็
อืม ค่ะ อา
สามสี่ วันนะครับถึงแม้ก็อาการของท่านจะไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ